เฟ้นวงศกรศิลาเกตคณะนิเทศศาสตร์ครับ ความสุขของชีวิตเหรอครับผมว่าไม่จำเป็นต้องมองไกลตัวหรอกครับแค่เราทำในสิ่งที่เรารักอยู่คนที่เรารัก และงานที่เราชอบครับความสุขแบบนี้แหละครับที่จะพาเราไปถึงความสำเร็จครับ
เดมี่ เมลติมาบุญสันคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ เดมี่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะค้นหาตัวเองจากสิ่งแวดล้อมแต่เดมี่คิดว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยมันอยู่ข้างในตัวเราค่ะ และเบิกมันออกมา หามันให้เจอเพราะนี่จะเป็นเข็มทิศแห่งความสำเร็จค่ะ
Doesn't matter who you are, look around, we in the stars. Round the world, we party on, we go all night strong until we gone.
อิสระทางความคิดไม่ได้อยู่แค่ในกรอบกล้าคิดกล้าทำนำเทรนด์
And let me do my thing.